สวัสดีค่ะ พวกเราทีม Bangsaen Re-Cup จากวิทยาลัยเทคโนโลยีภาคตะวันออก E.TECH วันนี้พวกเรามีความภูมิใจเป็นอย่างยิ่ง ที่จะนำเสนอโครงการที่มุ่งเน้นการสร้างโอกาส และพัฒนาเศรษฐกิจชุมชนภายใต้หัวข้อการประกวด Provide และ BCG Economy ค่ะ ก่อนอื่นขอแนะนำสมาชิกในกลุ่มประกอบไปด้วยดิฉัน นางสาวปณิสรา อนันตกูล
ดิฉันนางสาวอาภัสรา สมดีค่ะ
ดิฉันนางสาวกฤษนันท์ แก่นคำค่ะ
กับผมนายบีม ราชสมบัติครับ
กับผมนายดรัล ภู่ผึ้ง
วันนี้พวกเราจะพาทุกท่านไปพบกับ solution เปลี่ยนโฉมชายหาดบางแสน ให้ยั่งยืนกว่าที่เคยเป็นค่ะ
ทุกท่านทราบไหมครับว่าขยะบนหาดบางแสนกว่า 60% คือพลาสติก และที่น่ากังวลที่สุดคือ 10-15% ในนั้นคือแก้วพลาสติกแบบใช้ครั้งเดียวทิ้ง ซึ่งสอดคล้องกับงานวิจัยที่คุณกมลรัตน์ ภู่ศรีได้สำรวจไว้ นี่คือปัญหาใหญ่ที่ทำลายระบบนิเวศและภาพลักษณ์การท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ตามแนวทางเศรษฐกิจสีเขียวของเราครับ
เราจึงพัฒนา Bangsaen Re-Cup ระบบหมุนเวียนแก้วรักษ์โลกผ่าน LINE OA ขึ้นมาเพื่อเปลี่ยนจากใช้แล้วทิ้งเป็นการใช้ซ้ำ โดยใช้เทคโนโลยีที่ทุกคนเข้าถึงง่ายที่สุด หัวใจหลักของเราคือระบบยืม ดื่ม คืน รับแต้ม ผ่าน 4 ขั้นตอนง่ายๆ ในหน้าจอ LINE OA ยืม สแกน QR Code ที่ร้านค้าเพื่อรับแก้ว ดื่ม สนุกกับการท่องเที่ยวได้ตามปกติ จะเป็นเอกลักษณ์เฉพาะของโครงการ คืน ส่งคืนที่จุดบริการใกล้คุณ ตรวจสอบได้จากแผนที่ในระบบ รับแต้ม ทุกการคืนคือคะแนนสะสม เพื่อแลกส่วนลดหรือของรางวัลจากร้านค้าในชุมชน หรือจากหน่วยงานผู้สนับสนุนครับ
โครงการนี้ตอบโจทย์ BCG ในส่วนของ Circular Economy อย่างชัดเจน โดยใช้ตัวแบบร้านค้านำร่อง 3-5 แห่ง ใช้งบประมาณเริ่มต้นเพียง 22,000 บาท ซึ่งรวมการผลิตแก้วหมุนเวียน 300 ใบ และระบบ Back-end ผ่านคลาวด์ที่ตรวจสอบข้อมูลได้แบบเรียลไทม์ค่ะ
ผลลัพธ์ที่เราคาดหวังคือการลดขยะจากแก้วพลาสติกที่ได้มากกว่า 1,000 ใบต่อเดือน และสร้างจิตใต้สำนึกใหม่ให้แก่นักท่องเที่ยวค่ะ ค่ะ พวกเราทีม Bangsaen Re-Cup นะคะ เชื่อมั่นว่าการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่เริ่มต้นจากแก้วใบเล็กๆในมือคุณ มาร่วมเปลี่ยนพลิกฟื้นคืนโลกสีครามไปกับพวกเรานะคะ ขอบคุณค่ะ